ในในวันนี้หน้ากากปลาหมึกมา
อืม
เราก็มาให้วิเคราะห์กันหน่อยนะฮะที่เหลืออยู่
ค่ะ อืม
เพราะแหมหลายคนก็คาดเดากันไปคืนนี้เอาทุเรียนกับจิงโจ้ก่อนที่เจอกันทุเรียนเนี่ยคิดว่าเป็นใคร
คืนนี้ ใช่ ค่ะ ใช่
ตอนแรกมี่ก็เข้าใจว่าเป็นทอม Room สามสิบเก้าค่ะแต่ว่าทอมเขาออกมาพูดว่าไม่ใช่เขา
เจเจมก็เข้าใจว่าทอม เพราะเขาลำใหญ่มากคนที่มาถามเขา
ซึ่งตอนที่ไปถามมี่
ใช่ไหมอ่ะ
มี่ก็บอกว่าไม่ใช่มี่ไง
มี่ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่มี่มี่แค่บอกว่ามี่ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ทอมเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ใช่
อ่าไม่รู้ เออ เออเออเออ อ๋อ
แล้วรายการเนี้ยเขาไม่ให้โกหกค่ะ
เออใช
เอาเหรอ
่
เขาไม่ให้โกหกเขาให้เฉยๆได้แต่
ห้ามมุสา
อ๋อเหรอ
โกหกไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ดังนั้นก็คือ
ใช่ค่ะมี่ก็เลย
ไม่ใช่ทอม
ไม่ใช่แล้วเหรอตัด
เข้าใจเลยว่า
เหรอ
เหรอ
มี่ก็เลยเข้าใจว่า หรือว่าเขาจนมุมแล้วจริง ๆ เขาเลยต้องพูดว่าไม่ใช่
อ
แล้วก็คือโกหกอาจจะโกหกไม่เก่งก็เลยต้องบอกว่าไม่ใช่ไปเลย
ืม
จะได้ตัดประเด็นคิด
แต่
เออเออ
ว่าแบบ
สำเนียง
เออ
นี้
เส้นเสียงเขามันใช่นะ
อ่
ใช
เจมมองว่าอย่าง
า
่
นั้นหรือ
แต่
แต่
เปล่า
เราชอบนะ
ตะกี้เจอคุณแตงโมคุณแตงโมก็บอกว่าจำเสียงได้ก็น่าจะใช่ แล้วแบบพอพอมันมีนักสืบ
นี่
อ่า
หน้ากากใช่ไหมคะ นักสืบก็ไปมองนิ้วเขาแล้วก็เล็บในการตัด
ค่ะ อ่าอ่า
ครับ
เล็บแล้วก็นิ้ว
แล้วมือนะขาวขาว
แล้วเหมือนทอมมาก
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นทอมเขาว่ากัน
หน้าจอ
อืม
ว่า
นี้เป็นโผนะโผที่คน
ค่ะ
ค่ะ
วิเคราะห์กันสามคนเนี่ยคุณทอมลูมเทอร์
อืม
หลุดเลย
ตี้ไนน์แล้วก็มีคุณต้นธนสิทธิ์มีคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ตู่ภพธร
ใช
พี่
่
อืม
ตู่มิว่าไม่ใช่เพราะเนื้อเสียงมี่เป็นคนชอบฟังเพลงพี่ตู่ค่ะ
เพราะ ค่ะ
ไม่น่าใช่ค่ะ แล้วพี่ตู่เนี่ยสีผิวเข้มกว่านิดนึง
แล้วก็รูปร่างด้วยเนอะ อืม
น่าจะ
อืม
อ๋อ
เข้มกว่า น่าจะเข้มกว่าทุเรียนค่ะ คิดว่าไม่น่าจะใช่ค่ะน่าจะ
ค่ะ
นี่แล้วไปสืบมา
เป็นทอม
ยังไงคะ
คุณ คุณทอมรูมเตอร์ตี้นายเนี่ยเขาชอบกินทุเรียนด้วย
อ้าว
นี
ดิฉัน่แฟนคลับ
แต่ก็ที่คุณเอมี่พูดไงว่าเขาไม่ให้โกหก
เขาไม่ใช่ อืม
แต่ว่าเขาอาจจะแบบบนนั้นอาจเขาอาจจะจนมุมแล้วจริงๆ จริง ๆ คือตอบแบบคนไปไม่จ่อเขาแล้วเขาเลยบอกว่าไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือถ้าไม่
แต่เขาพูดบอกว่าเขา อืม
อ่า
อ๋อ
พูดก็อาจจะแบบถูกซักอีกแล้วก็ยิ่งไปไม่ได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คิด
อ่า
เออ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 เป็นไปได้
ว่านะคะคิดว่า
เป็นไปได้
แต่แบบมานั่งฟังแบบย้อนกลับไปสมัยแบบ Room สามสิบเก้า แบบเพิ่งมาใหม่ๆตอนนั้นเราก็แบบอินมาก
อืมอืม
ฉันต้องคู่กับเธอมีอะไรเงี้ยใช่ไหม่คะ
ไปดู ใช ไปดู
เออ
ร้องไม่เป็น
คอนเสิร์ตเขาด้วย
ค่
อ๋อไปดู
อ่า
มี
ะ
คอนเสิร์ตด้วย
ชอบเขามากไปดูแล้ว
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็
เออ
สรุปเอมมี่คิดว่าหน้ากากทุเรียนคือทอม
คิดว่าทอมน่าจะ น่าจะทอมค่ะ
อ่า
คือทอม
อ่ามาดูจิงโจ้
ค่ะ
คุณเป๊ก
ฟันธงเลยใช่ไหม
ชัวร์
อ่า ชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาว่า เออ สำเนียงภาษาอังกฤษก็ดี มีความฮิปฮอป มีความเต้นเก่ง
มี
มีน้องสาว
ไม่มีในโผเนี่ยมีคุณชินชินวุฒิคุณก๊อฟพิชยะและคุณเป๊กผลิตโชค
อ่ะ อ่ะ
อุ้ยทั้งหมดนี่เขาก็สำเนียงดีหมดเลยนะเขาเป็นฝรั่ง
ใช่
จริง
ฝรั่งกันน่ะ
ซึ่ง จะบอกว่าอย่างชินเนี่ย สนิทกับเอมี่กลิ่นประทุม
อ่
ค่ะ
อืม
า
แล้ววันหลังที่ถูกตัดสินนะคะ เมื่อวันศุกร์ศุกร์ก่อนศุกร์ที่แล้วอะค่ะก็คือมี่กับเอมี่เจอกัน
อ่า
อืม
ค่ะ
แล้วเอมี่มีการคุยโทรศัพท์กับชิน
อ่
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็เลยถามว่าชิน
า
บอกมาเดี๋ยวนี้นะเนี่ยปลาหมึกถามจริงๆปลาหมึก
เออ
อ่า
ขอถามแบบ insider อย่างนี้ค่ะ
เออ
แล้วก็ชินก็บอกว่าไม่ใช่
อ๋อ
อยู่ค่ายทหารอยู่เลย
นี่คือ insider เลยนะ
ใช่ เนี่ย insider แบบ
ชินบอกไม่ใช่หรอ
The Mask Insider เราคุยกันในฐานะที่เราเป็นอ่อเราแข่งด้วยกันอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เอมมี่ถ้าเกิดแบบมีคนมีคนปฏิเสธเอมมี่บอกไม่ใช่แล้วมารู้ทีหลังว่าใช่นี่โกรธไหม
yes เขาเขาก็เขาก็เขาก็ไม่โกรธหรอก
หรือเข้าใจ
ไม่โกรธ
เข้าใจความรู้สึกเข
เข้าใจในฐานะ
โอ
เพราะเราก็เคย
า
้
เคยทำอย่างนั้นกับคนอื่นมาก่อน
แต่ถ้าเป๊กเนี่ยจะเคืองมากเลยอ่ะ
เออเออเขาเพิ่งไป
เออ
ถ้าเป๊กอะเพราะว่า
เที่ยวกันมาเนาะ
วันนั้นนะที่มาที่รายการนี้อะเป๊กเขาดึงหมึกหนวดปลาหมึกเราด้วยแล้วมันพังอ่ะเราจะ
อ่า เอาจริงๆเอ๊ะแต่
อ้าว
เคืองมากเลย
คุณสนิทกันคุณไม่ดูท่าทางเขาเหรอว่าเอ๊ะท่าทางแบบนี้น่าจะใช่อ๋อเนียน
เขาเนียนมากเขาเขาเก่ง
การ
เลยเหรอคะ
มาก
เต้นล่ะการเต้นก็ก็คือไม่เหมือนกันนะอะคุณชินจะแบบว่าสาย
เขาเก่ง
strong คุณเป๊กจะเราไม่ค่อยเห็น
ย้วยๆหน่อยเป๊กจะย้วยๆหน่อยใช่
เออใช่ไหม แต่ว่าจิงโจ้เนี่ยจะค่อนข้างค่อนข้างเต้น strong นิดนึงนะ
แล้วแล้ว wording เขาแบบ I'm a bad boy นะมันใช่ใช่เป๊กไหม หรือเขาก็แค่สร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้
คือคือไปคือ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 จริงๆแล้วอย่างที่บอกโกหกไม่ได้แต่อย่างมี่อ่ะเวลาตอนที่มี่อยู่ภายใต้หน้ากากอะค่ะมี่ก็พยายามที่จะทำอะไรที่ตัวเองไม่ค่อยได้ทำอย่างเช่น
อืม
อ๋อ
อ๋
เต้นท่า
อ่า
หลอก
อ
ต่างๆ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะเพื่อหลอก
หลอกให้หลงทาง
อ่า
ใช่แล้วให้
เออ
แล้วก็แซวกรรมการน่ารักมากอ่า
หลงทาง ใช่ ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยการเต้นแบบ
เนี่ยเนี่ยอาจจะเต้นเยอะ
แมนหนักมาก
เป็กเขาอาจจะทำอะไรที่เขาไม่ปกติเขาไม่ทำ
อืม
ที่สวมหน้ากากอยู่อะเนาะไม่มี
เพื่อให้แบบว่า ใช
เออก็เป็นไปได้
ใครรู้นี่
่
เหมือนที่คุณมี่บอกนะ
อืม
ใช
เราพยายามจะ
อืม
่
ทำทุกอย่างที่แบบเราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นจิงโจ้บอกว่าอยากจะมีลูกกับปลาหมึกนะคะเพราะจะข้ามสายพันธุ์กัน
จริงเหรอ
แล้วถ้าเป็นเป็กจริงๆเรามาลองกันสักตั้งไหมล่ะมาลองกันดู
ท้าไปอีก
เป็นการท้าทายแล้ว
ท้าไปอีก
อา
ปลาหมึกท้าจิงโจ้ค่ะ
เออ
เอออย่างนี้
เออ
ข้ามสายพันธุ์
เฮ้ย ไม่แน่นะ
แต่ว่าจริงๆเราเชียร์จิงโจ้จริงๆนะเขาเสียงดีมากเพราะว่าวันที่แข่งกันเนี่ย คือมีฟังคือโน้ตแรกพอเขาร้องขึ้นมาปุ๊บ
อืม
กลับบ้านดีกว่า
โอ
<laughs> เขา
้
เออ
แพ้อยู่แล้วแน่ๆแพ้แน่ๆอยู่แล้ว
แสดงว่าร้องดีมาก แต่มองว่าน่าจะเป็นนักร้องอาชีพ ไม่ใช่ดาราไหมหรือว่านักร้องอาชีพนักร้องอาชีพใช่ไหมคะ
นักร้องอาชีพค่ะ นักร้องอาชีพนักร้องอาชีพ
อาชีพเนาะ
อืม
ต้องเป็นเป็นโอ้โหแบบ
เพราะว่าร้องได้ขนาดนั้นน่ะแล้ว
อือหือ
เสียงแบบหล่อ
เต้น
เออ
สุดๆแต่เสียงหล่อมาก
เออ